ฮัลโหล test test สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมรายการ MoRockZR Gamer นะครับ หรือ MoRockZR นั่นเองนะครับ อยู่กับเกม Roblox Map All Star นั่นเองนะครับผม Tower Defense ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับ หลังจากที่ใน Discord นะครับ ตอนแรกผมจะทำข้อมูลว่าท่านคุณมาริโอนะครับเขาบอกว่าต้องการที่จะให้ดันของ Big Mom กลับมาไหม แล้วทุกคนก็ผลโหวตก็คือไลค์สูงมากนะครับ dislike น้อย แล้วเสร็จแล้วล่าสุดนะครับเขาก็ได้ประกาศว่า เขาอ่ะได้เขาจะลงเป็น raid ครับเป็นคือเอาบิ๊กมัมกลับมาแหละ แล้วมาอยู่ในกระจนภัยนะ หรือ Adventure นั่นเองนะครับ ในโลก2นะครับ ไม่มีการพูดถึงโลก1แสดงว่าน่าจะอยู่แค่ Adventure นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะเนี่ยสำหรับอันนี้คือโลก2นะครับ ต้องเวล100ขึ้นไปนะสำหรับคนที่ แต่ว่าเวล100ก็ทำง่ายๆครับ จริง ก็เดี๋ยวผมพาไปให้ดูเลยนะ Adventure ก็ Adventure ตอนนี้ที่จะมีก็มีของ Android ใช่ไหมที่แบบเป็นด่านของสู้กับท่านบิล เนี่ยเป็น Android บุกนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเนี่ยเพิ่มมาอันนี้ของด่านของบิ๊กมัมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะ หรือว่าเหมือนเดิม เพราะว่าตัวบิ๊กมัมเนี่ยมันเคยเป็น ของดันใช่ไหมเมื่อก่อน ผมลงไม่ทัน นี่ครับก็เป็นด่าน Candy Land เลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะยากหรือเปล่า เล่นให้ดูเลยไหม <laughs> เพราะไหนๆก็1 นาทีแล้วด้วย แต่รหัสรองอ่ะผมก็มีตัวแค่นี้ด้วยดิ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูแมปนะครับ ผมลืมตั้งค่านี่ออกปะ เดี๋ยวผม เดี๋ยว อ๋อผมลืมปรับไอ้นี่ออกนะต่ำกราฟิก ก็ไปดูกันได้นะครับ น่าจะสวยกว่านี้นะ อันนี้ผมปรับต่ำไว้สำหรับ FK นี่นะครับ ภาพก็ประมาณนี้ อันนี้คือภาพต่ำสุดนะ ภาพจริงอาจจะสวยกว่านี้ แต่ว่าถือว่าทำดีนะ มีทางเดียวนะครับ เอ้ยหรือ2ทาง ผมขอดูก่อน มี2ทาง3เลยเหรอ3ทางครับ4ทาง โอ้ทุกคนมี4ทางเลยครับ ผมจะต้องวางตัว นี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะผมวางไว้อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้าผมโอ้โหมี19เวฟ เดี๋ยว <laughs> น่าจะยากพอสมควรนะครับ หมายถึงว่าต้องเล่นหลายคนอ่ะผมว่าเพราะมันเล่นคนเดียวไม่ได้เนี่ยดูดิ แตกแล้วอ่ะ โอเคครับ นี่ก็คือด่านของบิ๊กมัมนะครับ เล่นแล้วจะได้ตัวบิ๊กมัมเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ายากแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าใครลองแล้วว่ายากก็หรือว่าง่ายก็บอกได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นดันตัวใหม่ดันอะไรนะครับผม เพราะว่า Big Mom Return แต่ว่าเป็น raid นะครับผม ไม่ใช่เป็นตัวดัน ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นตัวอะไร ไปเจอกันในไลฟ์นั้นเลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้สนุกครับ